สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ สวัสดีนะคะ ชาว Facebook นะคะ เพื่อนๆใน Facebook เพื่อนๆใน TikTok เพื่อนๆใน YouTube นะคะนะก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ก็มี Facebook รักสวยรักงามนะคะ แล้วก็TikTok ค่ะซูซี่ชมค่ะ แล้วก็ช่อง YouTube นะคะ สวยหล่อ สวยหล่อได้ง่ายๆ by ชมค่ะนะคะ ก็สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ใน Facebook นี้ด้วยนะคะอ่ะถ้าใครใน TikTok ฟังไม่ทันนะคะ ไปกด ฟังได้นะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube แล้วก็ เฟซรักสวยรักงาม add เป็นเพื่อนได้นะคะ ก็วันนี้ก็มาแชร์เคล็ดลับ เลือกแชมพูให้ เลือกแชมพูอย่างไรให้ลดผมร่วงนะคะ แล้วก็ผมกลับมาดกดำธรรมชาติแบบนี้นะคะ ก็จะแชร์ก่อนเมื่อก่อนพี่ชมก็เป็นคนที่ผมบางมากนะคะ คือง่ายๆ คือผมร่วงเยอะมาก นะคะ คือหวีปุ๊บแล้วพอจับออกมาเนี่ยโหเป็นก้อนเลย เป็นแบบเป็นภูเป็นแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นขยุ่มเลยอะค่ะ ผมร่วงง่ายมาก แล้วก็พยายามที่จะหาวิธีที่มันจะทำอย่างไรที่จะ หาแชมพูอย่างไรให้มันลดผมร่วง ให้ผมมันกลับมาดกดำแบบแย่งกันขึ้นนะคะทำยังไงก็หาวิธีนะคะ ไปเลือกหาแชมพู นะคะ ก็ได้อยู่สองขวด สองแบรนด์ที่ใช้นะคะ จริงๆจะมีอยู่อันหนึ่งที่ใช้ ประจำนะคะ มีติดห้องน้ำไว้ ซึ่งพี่ชมจะไม่ได้ใช้ต้องบอกก่อนว่าพี่ชมไม่ได้ใช้แชมพูที่อยู่ที่ขายในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะนะจะใช้ของคลินิกค่ะ ใช้แบบดีมากนะคะ และอยากจะแนะนำนะคะ ถ้าสนใจก็ inbox ได้ค่ะนะคะ พี่ชมก็ส่งทั่วประเทศไทยเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทุกอย่างที่พี่ชมใช้คือใช้จริงนะคะ แล้วก็รีวิวจริง ๆ บอกเคล็ดลับจริง ๆนะคะ ที่ ใช้มาแล้วได้ผลจริง ๆนะคะ เมื่อก่อนผมบางมากเดี๋ยวนี้นะคะ และผมยาวขึ้นด้วยมันก็ทั้งดกนะคะ หนาด้วยดกดำนะคะ เป็นธรรมชาตินะคะ อันที่หนึ่งเลยขวดแรกนะคะ ที่ใช้แบบต้องมีติดห้องน้ำอันนี้เหลือก้นขวดแล้ว อันนี้เป็นของคลินิกหนึ่งค่ะ อยู่แถวบ้านพี่ชมเองค่ะนะคะ อยู่แถว ใกล้ๆค่ะ แถวแถวบางขุนนนท์นะคะ หลายคนน่าจะรู้จักนะเขาคลินิกนี้เขารักษาสิวด้วยนะคะ แล้วก็ รักษาเกี่ยวกับผมร่วงผมบางด้วยนะคะ พี่ชมก็ไปเจออันนี้มานะคะ เป็นแชมพูแบบใสๆกลิ่นแบบอ่อนโยนมาก ไม่มีสารเคมีใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะนะคะ ใช้ดีมากค่ะ มากๆคือยังไงรู้ไหมคะรังแคก็ไม่มีนอกจากจะลดผมร่วงแล้วนะคะรังแคก็หายนะคะแถมผมก็กลับมาดกดำแย่งกันขึ้นนะคะนี่คือพี่ชมใช้ตลอดไม่เคยเปลี่ยนใจนะคะอันนี้สนใจก็มันมีไซส์เล็กกลางใหญ่สนใจก็ inbox ได้นะคะอันนี้ใช้มานานมากหลายปีมากขวดนี้นะคะเป็นของคลินิกหนึ่งนะคะนะ ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์ใดๆเลยจากคลินิกอันนี้คือใช้เองใช้จริง เลยต้องมาบอกต่อเพราะว่าอยากจะให้ทุกคนนะคะหลายๆท่านมีปัญหาผมร่วงรังแคก็เยอะใช่ไหมคะผมก็ร่วงผมบางอันนี้ค่ะ confirm ค่ะนะคะถ้าสนใจก็ inbox มาได้ที่ Facebook รักสวยรักงามนะคะหรือFacebook Fanpage สวยหล่อได้ง่ายๆ by พี่ชมค่ะนะคะ ไม่เป็นไรถ้าไม่ดูถ้ามาดูไม่ทันก็ดูย้อนหลังได้นะคะทุกช่องทางเลยนะคะก็ฝากกดไลค์ด้วย ส่วนอันที่สอง จะบอกว่าต้องเลือกสูตรอ่อนโยนนะคะไม่ให้แบบมีสารใดๆนะแชมพูเพราะว่าบางทีตรงนี้จะมีสิวขึ้นหรือไม่เราแพ้รังแคเราก็จะเต็มหัวตกสะเก็ดนะคะบางทีไม่ถูกกับยาสระผมเพื่อนๆต้องเลือกสูตรอ่อนโยนเท่านั้นนะคะสำหรับผิวแพ้ง่ายแล้วก็ ยี่ห้อที่พี่ชมแนะนำก็คือสำหรับผิวแพ้ง่ายนะคะเพราะพี่ชมผิวแพ้ง่ายนะคะอันนี้เหมาะมากนะคะของคลินิกหนึ่งที่พี่ชม ซื้อใช้เป็นประจำค่ะนะคะนี่ก็ดูผมแบบเยอะหนามากแล้วก็ดำดกดำนะคะ อันที่สอง ยี่ห้ออันที่สองก็คือ ยี่ห้อนี้เลยเพิ่งใช้ได้ประมาณทัก3 วันนะคะอาจจะแบบ แต่ว่าคือเขาตำนานอยู่แล้วนะคะเพราะว่าพี่ชมไปเห็นแบบเอ้ยดีมากแล้วเขาก็ จำกัดการซื้อต่อท่านด้วยของดีของศิริราชค่ะ ก็เลยไปหาใช้มั่งจริงใช้ได้3 วันแล้วล่ะนะคะ3 ครั้ง นะคะ เป็นศิริราชไมแชมพูค่ะแชมพูสระผมสูตรอ่อนโยนต่อหนังศีรษะนะคะ Gentle for daily use ค่ะมีวิตามิน B แล้วก็เพนทาวิตินนะคะถ้าอ่านน่าจะอ่านถูกแล้วล่ะนะ ข้างหลังแบบสรรพคุณแน่นมากนะคะนะ ไม่แพงด้วยนะคะสองอย่างนี้ชมใช้ไม่แพงค่ะอันนี้ของศิริราชสนใจก็ inbox มาได้นะคะอันนี้กลิ่นหอมมากกลิ่นทั้งสองยี่ห้อที่ชมใช้กลิ่นอ่อนโยนมากกลิ่นไม่แรงหอมแบบหอมธรรมชาตินะคะใช้ดีสระง่ายล้างง่ายค่ะนะคะอันนี้ใช้ได้3 ครั้งรู้สึกดีมากประทับใจมากถ้าไม่ประทับใจไม่เอามาใช้ค่ะแล้วก็ไม่มารีวิวนะคะแล้วไม่มาบอกเคล็ดลับด้วยอันนี้คือใช้จริงๆค่ะ2อันนี้นะคะนะอันนี้จะเริ่มใช้ตลอดและสลับกับอันนี้นะคะ2อันนี้ก็คือเป็นสูตรอ่อนโยนสำหรับ ผิวแพ้ง่ายนะคะแล้วก็สำหรับคนที่ผมร่วงผมบางแนะนำอันนี้สีเหลืองขวดเหลืองเรียวๆนี้นะคะและสำหรับ อะไรเกี่ยวกับรังแคความมันอะไรนะคะชะล้างสิ่งสกปรกให้ผมนุ่มสวยก็ต้องเป็นของศิริราชอันนี้นะคะ My Shampoo นะคะของโรงพยาบาลศิริราชของดีอยู่แล้วนะคะดีมากๆนะคะ มากๆนะคะมีวิตามิน B3 ด้วยแล้วก็แบบโอ้โหใช้ดีมากหอมมากนะคะชุ่มชื้นแบบที่พี่ชม เป็นณขณะนี้นะคะผมแบบนี้นะคะให้ดูผม นะคะเป็นแบบนี้ อันนี้คือใช้แค่นี้ค่ะจริงๆก็คืออันนี้ยืนหนึ่งเลยขวดเหลืองเนี่ยคือใช้มาตลอดนะคะคือใช้มานานหลายปีมากไม่เคยเปลี่ยนใจไปใช้แชมพูยี่ห้อไหนเลยนะคะอันนี้อาจจะนอกใจมาใช้ของศิริราชนะคะก็จะลองใช้ดูค่ะอันนี้ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเห็นหลายท่านรีวิวนะคะแล้วก็มารีวิวมานานแล้วของศิริราชใช้ดีจริงๆค่ะนะคะสองอันนี้แนะนำค่ะถ้าสนใจก็ inbox มาสั่งซื้อได้นะคะ อะไรที่ดีๆนะคะก็อยากจะแนะนำแล้วก็ แนะนำนะคะ ดีที่สุดนะคะไม่ดีไม่มาขายไม่แนะนำค่ะนะคะอันนี้ใช้มานานแล้วก็เลยอยากจะมาแนะนำใครสนใจสั่งซื้ออยากผมสวยแบบนี้ดกดำแบบนี้ลดรังแคลดผมร่วงก็ติดต่อมาได้เลยนะคะทั้งสองรายการเลยค่ะงั้น วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะแล้ววันไหนวันหน้าเอาเคล็ดลับอะไรที่สวยๆหล่อๆมาแชร์กันก็ติดตามกันด้วยนะคะทั้ง Facebook YouTube นะคะแล้วก็ TikTok ด้วยนะคะซูซี่ชมค่ะ TikTok YouTube ก็ สวยหล่อได้ง่ายๆ by ชมค่ะแล้วก็ Facebook Fanpage สวยหล่อได้ง่ายๆ by ชมนะคะแล้วก็ Facebook ที่พี่ชมไลฟ์อยู่ตอนนี้ก็คือรักสวยรักงามค่ะติดตามและเป็นเพื่อนกันได้นะคะแล้ววันนี้ก็ ดีมากค่ะนะคะบ๊ายบาย